โอเคนี่ครับทุกคนเดี๋ยวชอบพอ Mixtory mïx วันนี้เราจะมาเล่นเกม ชื่อเกมว่าอะไรวะโอเคอ่ะ ไม่เล่นเดี๋ยวไปเล่นเกมเดิมนอนได้
えい、とりゃ、
ไม่ได้
さあ、えい、とりゃ、さあ、えい、とりゃ、
เอาว่าผมไม่รู้แล้วกันว่าเขาพูดอะไร
さあ、えい、とりゃ、
Next day
さあ。
โอเค วันถัดมา
あれ
หาเกมไม่เจอ
ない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 。ゲームがない。
My game is lost.
ママにゲーム隠された。
Hidden my game by mom. อ๋อ by mom start โอเค เดี๋ยววันนี้สักประมาณถึง6แล้วนะ อ๋อกดย้ำ โอเค อ๋อเจอเกมละ
やはり
ดีๆไม่กดตู้ เออใช่เออว่ะทำไมสงสัยอะไรที่กัน มา แหมมาทีมสวยดีดิ ลดเสียงเกมมันลดเสียงเกมอีกเหรอวะ อ๋อผิดเลยโอเค อ้าว เอ้ยเอาไม่ถึงอีกมาอีไปหน่อยได้ไหมอ่ะอยู่ตรงนี้อ๋อ อันนี้น่าจะใช้ได้มั้ย โอเค เย้ได้เล่นเกมแล้วโอ้โหแต่สมัยไหนแล้ววะเนี่ยไอ้ห่ายังเล่นเกมแบบนี้อยู่เลย ยุคพวกกูเนี่ยเล่นมือถือกันแล้วนะ มีอะไรให้ทำไหมไม่ใช่ มาคิดว่าผมมองไม่เห็นเหรอ มาผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ ถึงแม้สมองผมจะกลวงไปหน่อยก็เถอะนะแต่เอาเถอะ แต่ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยสบายมากนะเสียงผมก็อาจจะแปลกๆนิดหน่อยนะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะแล้วช่วงนี้ก็เริ่มใกล้ What the fuck มาอย่าคิดว่ามองไม่เห็นนะ มีไม้ ถ้าเปิดตู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ game over ครับจบไม่เอา อ๋อเอ้ยอ่ะ
ちきしょう。
วัด เพิ่งตกน้ำในบ้านตายเพิ่งถามนะบ้านไหนมันมีน้ำอยู่ในบ้านวะขอบคุณ แหมมาไม่เห็นเลย ได้เก็บทองคำ จะบอกนะมีจีนี่ ขอสีขาวครับไม่เอาสีทองครับ ครับสีทองมันเล่นไม่ได้ครับมันเอามาตั้งโชว์อย่างเดียว อะไร แหม อันนี้อะไร อะไร What อย่างงี้ก็ได้เหรอ จบไปไหม เอาเป็นว่าประมาณ 10 วันแล้วกันนะ เออ บีบเลย
ちきしょう。
ไอ้บ้าที่ไหนมันมาขับรถในบ้านกูวะ เฮ้ย ออกไป อะไร This game is 1 hour a day อะไร อ๋อ แหม ไอ้เวร
痛え。ちきしょう。
เอาออกก่อนเหรอ แล้วมึงไม่เอาออกก่อนตั้งแต่แรกเนาะ อ๋อ เป็นไป โอ้ย เวรเอ้ย สึกโง่แท้ มีว่าไม่เก็บแล้ว อ่ะ เก็บ เออ เวรเอ้ย โอเค กดอีกรอบหนึ่ง เก็บละ เหี้ย เย็ดเข้ อะไรเนี่ย ใจกูยากป่ะ เกมจีนี่มา จัดหอยนะ อยากกินหอย อยากกินหอย เออ ไม่อยากกินปลา อยากกินหอย เออ กูไม่ได้อยากได้ปลา อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
ちきしょう。
เดี๋ยว อะ What the fuck ฮะ มึงโดนม้ามึงแดกตาย ตาย แล้วม้ามึงเป็นนักมายากลหรือไงวะไอ้ห่า โอ้ยเนาะ สภาพ เย่ เสียงบ้า สภาพเสียเยอะ What the ทิชชู่ ช้างต้องการทิชชู่เปล่า เผื่อไปดูหนังสี เอ้ย แพท เอ้ย แพท เอาทิชชู่เปล่า ช้าง ช้าง เอาทิชชู่เปล่า มีโค้ดลับ ลับในหนังสีส้มเลยนะ เอาเปล่า เอาเปล่า ของเด็ดนะ บอกไว้ก่อน แต่เมื่อกี้กูเห็นอะไร มันแดกทิชชู่ไปแล้ว
ちきしょう。
อิว โอเค ตั้งสติ และอย่าให้ไอ้นี่ทิชชู่มันเป็นอันขาด เพราะมันไม่รู้เรื่อง มันชักว่าวไม่เป็น มันไม่มีว่าวด้วยซ้ำ เออ โอ้โห ก้อนใหญ่ขนาดนี้มึงเก็บได้ไงวะนะ เป็นกู กูไม่กล้านะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในพาร์ทคลิปหน้าครับ บาย